รวยพวยค่ะ
สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ
ค่ะชีสเค้กเซ็กซี่ลีโอ girl season เจ็ดแต่วันนี้แต่งตัวเหมือนอยู่ลอสแอนเจลิสโอเคปะ
ไหน
ลอสแอนเจลิสแล้วดูรองเท้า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 กู
นี่ที่ดูที่คิ้วเข้มนี่คือจะบอกว่า
โอ้โห
คือจริง ๆ มันเข้มมากแต่ว่าไม่ใช่คือมันเป็นมันแบบมันมันจะลอกอีก
เออ
มันจะสวยกว่านี้
ใช่
แล้วดูคนสักอยู่นี่ นี่คนฝีมือคนสัก
วันนี้ก็หลอกตังค์ลูกค้าไม่ได้ก็มาช้อปปิ้งดูดิ
สวัสดี <laughs> สวัสดีคุณแม่ชีสเค้กค่ะไง
สวัสดีค่ะ
แล้วดูหนังหน้าลูกสาว
ลูกลูกสาวเป็นหน้าแบบแหลมมากแล้วดูรองเท้ากู
คนเฮียอะไรหน้าเดฟชิบหายเลย
หน้ากูเดฟหน้ากูอ่ะมีผัวเป็นพี่ตูนอีดอก
เป็นอะไร
สุดอ่ะ ดูรองเท้ากู
ได้ข่าวว่าเดฟตรงส้นตีนจ้ะ
เอออีดอกดูรองเท้ากูดู
ส้นตีนพี่ตูน
superstar in Thailand ดูรองเท้า
ไหน
นี่ น่ารักจะตาย
ของอะไรเนี่ย
ของอาดิดาส
นี่รองเท้ากู
อีดอกนี่สี่สิบเก้าบาทแต่ดูมีสกุลมากกว่าอีกดูสิ ขอบคุณค่ะ
มันอยู่ที่คนใส่ปะ
อ๋ออีดอกแรง
เห็นอังกี้เบิร์ดปะเออ มันอยู่ที่คนใส่อะไรอย่างงี้ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เมเจอร์รัชโยธิน
ตอนนี้ตอนนี้หาลูกค้าหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแม่ช้อปปิ้งหมดแล้วเดี๋ยวแม่ไม่มีตังค์แล้วหลอกลูกค้ามาอีก
แม่ไม่สั่ง ตอนนี้
หลอกลูกค้ามาให้กูอีก
ลูกค้าสนใจสักคิ้วเป็นเบื่อเลย
เออ
คุณแม่เตรียมตัวด้วย เดี๋ยวมีก่อนว่าพริตตี้ติดงานกันนะคะ
เออ
ตอนนี้ก็เดินช้อปปิ้งอยู่เมเจอร์ ถามว่าเขาจะปิดกันแล้วมาเดินน้ำเหี้ยอะไร
เขาก็ปิด
อยากกินชาไข่มุก
อีโดก
เออ เสื้อผ้าน่ารักมากเลยนะคะ ดูเด้อ
จะเลือกเสื้อผ้าอะไรให้แม่กูนะดูเป็นตัวแม่กูก่อน ว่าแม่กูใส่ได้เปล่าอย่างเงี้ย อยากได้กระโปรงแก้วมากเลย
อืม ชาไข่มุกอร่อยมาก
อร่อยมากสิ อร่อยปะล่ะชาไข่มุก
ของฟรีปะละ
เอ่ออร่อยสิ
อืม ทีนี้ก็เดินมา เดินมาดูของกัน แล้วก็แบบว่า ดูคิ้วสิ
ทำไมมึงพูดเหนือวะ
ก็พูดอยู่กับมึง ถามว่าทำไมหนูถึงพูดเหนอเพราะว่าอยู่กับชีสเค้ก Sexy Leo Girl Season เจ็ด
ซีซั่นเจ็ดอีดอก
คือชื่อแม่งนี่ต้องพูดแบบนี้นะ
ใช่ คือต้องพูดยาวๆเพราะว่ากูอะมีองค์
กระเป๋ากระเป๋า
มึงค่ะกระเป๋ารวยมาก
กระเป๋ารวยมาก
รวยลาก
ก็
แต่ว่า
โฆษณาครีมหน่อย
โฆษณาครีมหน่อย อยู่ไหน อยู่ในรถ
เอ้ยเอามา
พิตตี้ซีเคทขายอยู่ขวดละสามร้อยค่าส่งอีก ถ้าไงก็ติดต่อคุยกันได้ add มา C H W E Z E C A K E สองสามโอเค
ดูสภาพดูสภาพคนทากับไม่ทานะ
ผู้อีดอก โกรธอ่ะ
อ่านดูสภาพคนทากับไม่ทานะ
โกรธดิอีนีออน คนรุ่นนีออน
ก็คือวันนี้ที่สักไปก็มีสัก สักขอบตาด้วย
เออ
สักขอบตาคือแบบอันนี้คือแต่งหน้าเรามองไม่ค่อยเห็น
สะพรึงเลยอะมึงเลย
คือถ้าเกิดถอดขนตาอะไรมาหรือว่าล้างหน้าเนี่ยนะ ก็จะเห็นว่า
หนูว่าแพง
ขอบตาน่ะสวยทำให้ตาโตขึ้น คือฝีมือของคุณแม่ชีสเค้กคนนี้นี่เอง
อืม
ใครอยากใครอยากสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อมานะคะ
คือเราเลือกใหญ่เลย บ๊ายบาย
แต่ตอนนี้ชีสเค้กอ่ะมันจะกลับบ้านแต่ว่าออฟฟี่อ่ะจะไปบังกะโลจะไปเที่ยว
เฮ้ยเอาเปรียบไปแลด
ไม่ได้แลก
ไปใครก็ไม่รู้ไปใครไม่รู้เหมือนกันจะถามว่าตัวอะไรเนี่ย
ไป meeting ไปกับเพื่อน
อ๋อไปกับเพื่อนนะไปกับเพื่อน มีเพื่อน มีเพื่อนไปด้วย
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะ
บ๊ายบุย แม่มันเป็นสุ่มไก่งั้นอะ